วันคุณใช้พลังในการทำงานหนักแค่ไหนคุณคิดว่าคุณทุ่มเทให้กับงานหนักไปไหมคุณเหน็ดเหนื่อยและท้อแท้กับงานของคุณหรือเปล่าคุณทำแบบนี้เพื่อใครเพื่อตัวคุณหรือเพื่อคนที่คุณรักอนาคตมีไว้เพื่ออะไร เราต้องสู้กับปัจจุบันเราทำเพื่อใครเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังเพื่อคนที่อยู่ข้างหน้าหรือบางคนที่สู้เพื่อคนอื่นที่ไม่รู้จักเขาว่ากันว่าแทรกเตอร์ที่ดี ้องมีพลังพลังที่จะถูกส่งต่อแก่เราพลังที่ทุ่มเทและใช้พลังกับวันนี้อย่างเต็มที่พลังที่จะฝ่าฟันอุปสรรคพลังที่จะสร้างความหวังพลังใจ ที่ไม่ยอมแพ้พลังที่จะดูแลคนที่เรารักพลังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เราเคยมีคำถามหรือเปล่าอยากเหงือที่เราทุ่มเทมันจะสูญเปล่าไหมมันจะไปจบที่ตรงไหนทุกพลังที่ทุ่มเท จะมีคุณค่าถ้าเรารู้ว่าเราสู้เพื่อใครทุกพลังจะมีค่าถ้ามันทำให้คนอื่นมีความสุขและทำให้เราภูมิใจได้ พลังจะมีค่าถ้ามันทำให้คนที่เรารักนั้นมีค่าพลังจะมีค่าถ้าเรารู้คุณค่าของพลัง t ทรกเตอร์คู t บต L5018 พลังแห่งอนาคต